Binnenhof, Mauritshuis, City Centre, Houses of Parliament. Paleis Noordeinde, Noordeinde Palace, Westerwijs.
สวัสดีครับเช้านี้เรามาอยู่ที่เฮกนะฮะเป็นทางผ่านระหว่างที่เราจะเดินทางไปเบลเยียมนะครับเมื่อวานเราเก็บไม่ได้วันนี้จึงมาเก็บนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลโลกนี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็แน่นอนทุกอย่างตอนนี้ปิดนะฮะเราเข้าไปไม่ได้แต่ว่าเราต้องการมาเก็บช็อตนี้นะครับไว้เป็นความทรงจำเนาะว่าครั้งหนึ่งเรามาถึงศาลโลกเรียบร้อยแล้วดังนั้น เวลาเขามีเหตุใดๆก็ตามเนี่ยเขาก็จะตัดสินที่นี่นะฮะอย่างเช่นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรหรืออะไรก็ตาม ถึงแล้วเรียบร้อย ลืมบอกไปนะครับว่าในการที่จะมาที่ศาลโลกอ่ะถ้าจะมาจากสถานีกลางของเฮกนะฮะ The Hague Central นะฮะให้นั่งรถเมล์สาย 28 นะครับ ซื้อตั๋วได้ที่คนขับนะก็เสียค่าตั๋วอยู่ 4 ยูโรนะครับมาลงที่นี่นะครับ6 ป้ายรถเมล์นะครับก็มา ลงที่หน้าศาลโลกนี้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินกลับเข้าไปในเมืองนะฮะ
ก็คือกลับเข้าไปที่สถานีเพราะว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ไกลสุดละแล้วหลังจากนั้นเราเดินกลับเที่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็กลับสถานีแล้วก็ขึ้นรถไฟไปที่อื่นต่อได้นะครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินออกมาจากศาลโลกแล้วนะฮะก็เดินกลับเข้ามาในเมืองเพื่อจะไปพระราชวัง ถ้าอ่านไม่ผิดก็คือชื่อโนดีนเดหรือโนดีนเบียร์ไม่แน่ใจ เฮ้ยข้างหลังตรงนี้สวยนะก็เดินตรงไปกิโลนึงฮะจากศาลโลกนะครับก็เข้ามาสู่เขตเมืองประมาณนี้นะฮะนี่โอเค ส่วนหน้าตาของตัวพระราชวังจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดู อันนี้คือ เจ้าเบอร์เกอร์ปลาแฮริ่งครับซึ่งคนที่นี่นิยมกินนะฮะต่อคิวยาวอันนี้เป็นอันที่2นะฮะแล้วก็กัดไปแล้วด้วย อันแรกโดนนกขโมยไปเรียบร้อยนะครับ ชิ้นละ3ยูโร80นะฮะ รสชาติก็คือปลาทูนะฮะเหมือนปลาทูบ้านเราแต่ไม่เค็มเท่านั้นเองเหมือนเป๊ะเลยไม่คาวนะครับ โอเค นี่ครับร้านที่ขายปลาแฮริ่งก็หน้าตาประมาณนี้ ถ้าเจอก็ควรลองสักครั้งแต่ต้องระวังไอ้นกนี้ให้ดีนะฮะหัวขโมยชั้นดีเลย โดนไปเป็นที่เรียบร้อย นี่นะฮะสำหรับคุณที่จะไป ที่ศาลโลกแบบเนี้ยนะครับ สมมุติคุณออกมาจากสถานีรถไฟเนี่ย แล้วคุณจะขึ้นรถบัสเนี่ย คุณต้องกลับเข้าไปในสถานีนะฮะ นี่สังเกตป้ายนี้ นี่คือด้านหน้ามันใช่ปะ คุณกลับเข้าไปข้างในนะครับ แล้วขึ้นบันไดเลื่อนอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นด้านขวามือนะฮะก็จะเป็นที่จอดรถบัสนะครับ แค่นั้นเอง ส่วนที่นี่มีล็อกเกอร์นะครับ ล็อกเกอร์อยู่ชั้นใต้ดิน แล้วเบียร์ฝากกระเป๋าไว้ที่นั่น ไปเอาล็อกกระเป๋าแล้วไปบรัสเซลแล้วครับ ตอนนี้กำลังอยู่บนรถไฟจะไปบรัสเซลนะฮะ และเนื่องจากเรานั่งรถไฟที่แบบไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงอ่ะ มันเป็นรถไฟแบบวิ่งระหว่างเมือง มันก็จะช้านิดหนึ่ง แล้วมันก็จะไม่ support ในการที่จะขนกระเป๋าเท่าไหร่ เราจึงมานั่งในจุดเชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง ตัวตู้ซึ่งเขามีที่นั่งให้นะ ก็โอเคนะฮะ แล้วก็มีที่เสียบกระเป๋าได้ แล้วก็อยู่ หน้าห้องน้ำพอดีเลย ก็โอเคนะ สะดวกดีนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะต้องต่อรถไฟอีกขบวนหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อให้มันเร็วขึ้นเนาะ ก็ ค่อนข้างตื่นเต้น ในการที่จะไปบรัสเซลรอบนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อตั๋วล่วงหน้าเพราะเราเปลี่ยนทริปเนาะ แล้วก็ตัวบัตรเครดิตก็มีปัญหาในการซื้อบัตรของออนไลน์ทั้งหมดเลย จึงต้องมาซื้อหน้างานนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่ทราบ route ที่ชัดเจนเท่าไหร่นักจนมีเจ้าหน้าที่เขาปริ้นมาให้นะครับว่า route จะประมาณนี้ แล้วก็ไปตาม route บวกกับใช้ Google Map เนาะ เดี๋ยวดูกันว่าเราจะ ไปถึงบรัสเซลตอนกี่โมงนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไง ถึงบรัสเซลแล้วถ่ายให้ดูใหม่ครับ ห้องพักคืนนี้ที่บรัสเซลเบลเยียมครับ โอ้ย จากที่แบบเดินทางมาเหนื่อยๆนะ หายเหนื่อยเลยอะคือแบบเฮียห้องน่ารักมาก ตกคืนละประมาณ 3,000 กว่าบาทนะฮะ ถือว่าเป็น คืนที่ค่อนข้างพักแพงนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำกัน อ๋อ จริงๆ เราต้องเสียบคีย์การ์ดอะ อ๋อโอเค ห้องน้ำไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะ ก็ same same เหมือนทุกโรงแรม แต่ห้องน่ารักมาก มีระเบียงด้วยนะฮะ แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีบรัสเซลเลย คือ นี่นะฮะ อุ๊ย มี ระเบียงส่วนตัวนะฮะ ออกมา โอ้โห คุณพระ สวยมาก คิดถูกมากเลยที่จองที่นี่นะฮะ ตอนแรกอาจจะไปนอนอีกที่หนึ่งใช่ป่ะ3 คืนนะตกประมาณถูกสุดเท่าที่หาได้ก็ตกแบบ3 คืนก็ประมาณ 8,000 นะฮะ แต่อันนี้ก็จะแพงขึ้นกว่านิดนึงนะ ก็ตกแบบ หมื่นเนี่ย3 คืนก็10,000ก็ตกคืนละ 3,300 นะ ถามว่ารับได้ไหมก็ ก็รับได้แหละ เพราะว่า เวลาเบียร์มาเมืองนอกนะ สิ่งที่จะแพงที่สุดสำหรับเบียร์นะก็คือค่าที่พักนะฮะ อย่างอื่นนะจะไม่ค่อยแพงเพราะว่าเบียร์ไม่ค่อยกินหรูเนาะก็คือ เบียร์ไม่สรรหากินเลยเอางี้ดีกว่า ก็คือมีอะไรให้กินก็คือกินเลย เจอข้างทางอะไร กินก็กินเลยนะฮะ แล้วช่วงนี้โควิดด้วยอ่ะเราไม่สามารถที่จะไปนอนแบบโฮสเทลอะไรเงี้ยครับ มัน น่ากลัวเกินไปแล้วเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาก็จะมีปัญหาเนาะโอเค เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของแล้วออกไป ชมบรัสเซลเบลเยียมกันฮะ เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน ใส่หน้ากากอยู่ทำไมถึงห้องแล้ว เย่
Where are you from?
นี่นะครับ เมสัน แดนดอย ร้านวัฟเฟิลเก่าแก่นะฮะ ตั้งแต่ 1829 นะครับ ร้านเมสันแดนดอยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมวัฟเฟิลกัน กับ hot chocolate นะฮะ ชิมเรียบร้อย อร่อยครับ ช็อกโกแลตเขาแบบเข้มข้นอ่ะ ก็ ถามว่าแบบตัวขนมปังพิเศษไหมเดี๋ยวว่าก็ไม่นะก็ปกติแหละ แต่ว่าช็อกโกแลตเขาก็จะมีความแบบหอมอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวสตรอเบอรี่ก็อร่อยดีนะฮะ ราคาก็ อยู่ที่ชิ้นถ้าใส่ท็อปปิ้ง 3 อย่างก็อยู่ที่ 9 ยูโรนะครับ แล้วก็มี hot chocolate อีก 4 ยูโรนะฮะ อันนี้ Waffle Factory ครับ อันนี้ก็เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งเหมือนกันนะ เท่าที่เบียร์อ่านข้อมูลมา อีกหนึ่งมุมสำคัญของบรัสเซลเบลเยียมฮะ ถ้าไม่มาตรงนี้ก็คงเหมือนกับมาไม่ถึงเบลเยียมเนาะ เจ้าหนูน้อย Manneken Pis นะฮะ หรือ Manneken ที่กำลังฉี่อยู่นะครับ ตัวจริงก็คือจิ๋วเดียวเท่าที่เห็นนั่นแหละนะครับ ก็ เล็กๆ น่ารักจุ๋มจิ๋ม ไอ้จอนอันน้อยนะฮะ ก็ ใครก็ต้องมาถ่ายรูปกับน้องเขาเนาะ ก็น้องเขาก็ ชอบโชว์นะฮะ ก็มีเสน่ห์นะ <laughs> โอเค ก็ นิดนึง ไหนๆเรามาแล้วเราก็ แชะ ภาพ คู่กับน้องเขาหน่อย นี่ โอเค ถึงแล้วเบลเยียม ทุกคนตอนนี้ไปอยู่ที่ร้านไฟทิเรียนะครับ มันเป็นร้านขายแบบเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีแบบ เบอร์เกอร์บาเก็ตอะไรอย่างเงี้ย เห็นป่ะไม่รู้เนี่ย จริงๆอะอิ่มมากแล้วนะ แต่ว่าด้วยความว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านดังร้านหนึ่งนะ แล้วก็เลย อดไม่ได้ก็เลยอยากชิม อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นไงทำแบบคึกคักตลอดเวลาแล้วก็แบบขาย24 ชั่วโมงเลยนะร้านนี้แล้วก็คนเยอะมากนะฮะ แต่ชิ้นคือแบบใหญ่มาก ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะฮะ รสชาติก็ ประมาณแฮมเบอร์เกอร์เนื้อแต่ซอสเขาอร่อยจริงนะ ซอสเขาแบบเข้มข้นอ่ะ แล้วอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวไป ต้องจัดชิ้นนี้ให้หมด ไม่รู้จะทำยังไงให้มันหมด ไม่น่าจะหมด แต่เดี๋ยวเราจะกินเนื้อให้หมด Enjoy eating เบลเยียมนี่มันแบบสวรรค์ของคนรักขนมอย่างแท้จริงนะฮะ แล้วก็รักช็อกโกแลตนะฮะ คือ ถ้าให้เบียร์อยู่ที่นี่ก็อยู่ได้นะฮะ <laughs> เพราะว่าจะได้กินช็อกโกแลตทุกวันเลยนะครับ คือ เต็มไปหมดละลานตา คือล้มไปทางไหนก็เจอแต่ร้านช็อกโกแลต ล้มไปทางไหนก็เจอร้านวาฟเฟิลอ่ะ คือหัวไม่แตกอ่ะ เพราะว่ามีช็อกโกแลตรองรับ นะฮะ เลิศ ตอนนี้วันนี้เราก็คงอยู่แถวละแวกกองปลาสเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลเพราะว่ามันค่ำแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าเลย เราจะไปเกนต์เบิร์ดแล้วก็แอนเวิร์ปนะครับ